ดีค่ะพวกช่องครัวแม่ลำเพลินเลย ครัวลำเพลินแม่สุภาพนะครับ หาซื้อของกินแล้วนะครับ ซื้อหมูแดดเดียว นี่เริ่มขายบัตรนะ เริ่มขายบัตรแล้ว ร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้ ตัวละ หมูแดดเดียวอยู่ไสล่ะบัดนี้มีบ่น้อนี่เนาะ ดารารุ้งอยากกินหมูแดดเดียวค่ะ หาซื้อให้ก็บ่ได้ คือบ่มีน้อนี่เนาะ อ่ะสรุปไม่มีนะคะหมูแดดเดียว ไม้ละกี่บาทเนี่ยฮะ
ห้าบาทครับมีแค่อันเนี้ยสิบบาทอันใหญ่นะมีอันนี้กับมีสองอันนี้สิบที่เหลือห้าหมดเลย
เนี่ย
นี่แล้วก็มีอันใหญ่เนี่ยสิบกับปวดสี่อย่างที่เหลือห้าหมด อ่าสกายพี่
สิบ ยี่สิบ สามสิบ
จิ้มมาเลยนะครับ
สี่สิบบาทใช่ไหม
ได้ ของน้องสี่สิบนะ
บ่มีเนื้อหมูแดดเดียวหรอก ใส่ลุงกินลูกชิ้นนี่แหละมื้อนี้ดารา อยากกินหมูแดดเดียวบ่นะ
นะครับ ผักฟรีหยิบได้นะครับจ้าที่บางอยู่แต่
ครับ อืม ต้องไปไลฟ์บักแตงนำ ซื้อลูกชิ้นให้ ไอ้มี่มาซื้อลูกชิ้นให้ดาราลุง อยากกินหมูแดดเดียว บ่มีขายก็เลยเอาลูกชิ้นมาให้กิน เอาลูกชิ้นให้กินนะ ครับ ขายบัตรนะครับ อุ๋งอิ๋งก็มาแล้ว อุ๋งอิ๋งมาแล้ว เริ่มแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งก็มาแล้วนะครับ แม่นครับ แม่นครับ ทีมเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เพิ่งเข้ามาในเวทีแล้วครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ จำหน่ายตั๋วแล้วนะครับ นี่เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ซื้อไปให้ดารารุ้งนะครับ เพิ่นอยากกินนั่นเนื้อแดดเดียวแต่บ่มี ก็เลยซื้ออั่นลูกชิ้นนี่ล่ะนะครับ เพิ่นอยากกินอยากกินบ่มีก็เลยซื้อนี่ พี่ฟลุ๊กได้อะไรกินครับ ตำบักหุ่ง ได้นี้มาฝากค่ะ อันอื่นไม่มีค่ะ
โอ้ยยังแม่นซะเนาะ
นี่
เป็นตาแสบจัง
สร้างหยังก่อนเมื่อกี้
อันหมูแดดเดียว
คือได้ลูกชิ้นมาท่าเนี่ย
เออ
<laughs> บ่มีนะครับ ย่างหาเบิดแล้วนะครับ
เป็นไรกินดีกว่าไม่ไม่ได้กิน
อืม ไปบัดนี้ อุ๋งอิ๋งเดินทางมาถึงแล้วค่ะ อุ๋งอิ๋งเดินทางมาถึงแล้วมาเร็วๆ เดินทางมาถึงแล้ว บามนั่น สัมภาษณ์แม่นุ่ย เดินทางมาถึงแล้วนะ นี่ซื้อบัตรจำหน่ายตั๋วแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับตั๋ว ทีมงานเราเดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับ นี่รอเพิ่นเข้ามา รอเพิ่นเข้ามาด้านในนะครับ นี่ ทีมเดินทางมาถึงแล้วนะครับ รอเข้ามาด้านในอย่างเดียว นอนครับ เออเดินทางมาฮอดแล้ว หน้างานของขายเยอะมากนะครับวันนี้ ร้อยเก้าสิบบาทนะครับบัตร เนี่ย
ลีด เหม็นไหม จับมือหน่อยครับ จับมือ ทำอย่างนี้สิเต้นทำอย่างนี้ เร็วๆเออเออ
<laughs> เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม <laughs> เอ้ย
ไปกินไหมนี่
<laughs>
เราจะสองขวบตอนไหนครับ มกรา
อลิฟนะครับอลิฟน้อย
วันนี้เราจะไปปาร์ตี้กันที่ไหนครับ ปีนี้เจ้าของวันเกิดได้นอนไหมครับปีที่แล้ว
นี่
จัดวันเกิดกันแบบสนั่นหวั่นไหวมาก เป่าลูกโป่งเหรอ